สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูอุ้ยจะสอนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน 0 ถึง 5 นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วให้ไปหยิบหนังสือคณิตศาสตร์มาเลยค่ะ เมื่อเราได้หนังสือคณิตศาสตร์มาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเรียนกันเลย วันนี้เราจะมาดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ คลิปความรู้เรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนนะคะ ดูให้จบด้วยนะลูก
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกันค่ะ ครั้งที่แล้วครูได้แจ้งให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรมมาด้วยใช่ไหมคะ ไหนใครเตรียมฝาขวดน้ำมาบ้างเอ่ย หรือใครเตรียมเป็นก้อนหินมาคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมใบกิจกรรมหน้าตาแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ส่วนใครที่มีแล้วนะคะ นักเรียนนำอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ เก็บไว้ข้างตัวได้เลยค่ะ แล้วเราไปดูภาพสัตว์ที่น่าสนใจกันเลยนะคะ ในภาพเป็นสัตว์อะไรเอ่ย เป็ดนั่นเองค่ะ มีเป็ดกี่ตัวคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 มีเป็ด 3 ตัวค่ะ ครูยังมีภาพอีกหนึ่งภาพที่น่าสนใจนะคะ นักเรียนลองมาสังเกตภาพนี้กันค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ เห็นวงกลม 3 รูปใช่ไหมคะ โดยวงกลมรูปใหญ่อยู่ด้านบน แล้วอีก 2 รูปอยู่ด้านล่าง โดยมีเส้นเชื่อมจากวงกลมรูปใหญ่ไปยังอีก 2 รูปค่ะ ทีนี้ครูจะเลื่อนภาพเป็ด 3 ตัวนะคะ มาไว้ตรงวงกลมรูปใหญ่แบบนี้ค่ะ มีเป็ดทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ครูจะแยกเป็ด 3 ตัวนี้เนี่ยลงไปที่วงกลมข้างล่าง ก็จะต้องแยกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ครูจะแยกอย่างไรดีคะ นักเรียนลองสังเกตสีของเป็ดดูค่ะ มีเป็ดสีอะไรบ้างเอ่ย มีเป็ดสีขาวและเป็ดสีดำ 2 กลุ่มพอดีเลยนะคะ เราจะแยกเป็ด 3 ตัวนี้ ลงไปยังวงกลมข้างล่าง 2 กลุ่มนะคะ โดยใช้สีเป็นเกณฑ์ค่ะ กลุ่มแรกเป็ดสีขาวแยกตัวออกไปค่ะ มีเป็ดสีขาวกี่ตัวคะ 1 ตัวนั่นเองค่ะ อีกกลุ่มเป็นเป็ดสีดำค่ะ มีเป็ดสีดำกี่ตัวคะ 2 ตัวนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่า 3 ในวงกลมวงใหญ่ คือส่วนรวมแสดงจำนวนเป็ดทั้งหมด 1 คือส่วนย่อยแสดงจำนวนเป็ดสีขาว 2 คือส่วนย่อยแสดงจำนวนเป็ดสีดำค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า 3 มีความสัมพันธ์กับ 1 และ 2 เราเรียกความสัมพันธ์นี้ว่า ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมค่ะ แล้วจำนวน 3 ยังมีความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมกับจำนวนใดอีกบ้างนะ เราไปหาคำตอบกันเลยกับกิจกรรม ส่วนย่อยส่วนรวมค่ะ โดยเราจะใช้อุปกรณ์ที่นักเรียนเตรียมมากันเลยนะคะ นักเรียนหยิบใบกิจกรรมหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบฝาขวดน้ำหรือก้อนหินขึ้นมาเลยค่ะ เราจะใช้ฝาขวดน้ำหรือก้อนหินของนักเรียนเป็นตัวนับนะคะ นักเรียนหยิบฝาขวดน้ำหรือก้อนหินนะคะ ขึ้นมา 3 อันนะคะ แทนตัวนับ 3 ตัวค่ะ แล้วก็มาวางไว้ตรงส่วนรวมในใบกิจกรรมแบบนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าจะแยกตัวนับ 3 ตัวนี้ ออกเป็น 2 กองได้กี่แบบ แต่ละแบบเป็นอย่างไรคะ แบบแรกเราลองแยกด้วยการเลื่อนตัวนับลงไป 1 ตัวก่อน จะเหลือตัวนับ 2 ตัว เลื่อนไปอีกส่วนแบบนี้นะคะ จะได้ว่า 3 มีความสัมพันธ์กับจำนวน 1 และ 2 เราเรียก 3 ว่าส่วนรวม และเรียก 1 กับ 2 ว่าส่วนย่อยของ 3 ค่ะ แล้วสามารถแยกตัวนับ 3 ตัวได้แบบไหนอีกบ้างนะ ต่อไปเราลองเลื่อนตัวนับลงไป 2 ตัวก่อนแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือตัวนับอีก 1 ตัวไปไว้อีกส่วนแบบนี้ค่ะ จะได้ว่า 3 มีความสัมพันธ์กับจำนวน 2 และ 1 เราเรียก 3 ว่าส่วนรวม และเรียก 2 กับ 1 ว่าส่วนย่อยของ 3 ค่ะ ยังสามารถแยกตัวนับได้แบบไหนอีกคะ ต่อไปเราลองเลื่อนตัวนับลงไป 3 ตัวแบบนี้นะคะ ทำให้ไม่เหลือตัวนับอยู่เลย อีกฝั่งก็เลยไม่มีตัวนับนะคะ หรือมีตัวนับ 0 ตัวค่ะ จะได้ว่า 3 มีความสัมพันธ์กับจำนวน 3 และ 0 เราเรียก 3 ว่าส่วนรวม และเรียก 3 ตัวนี้กับ 0 ว่าส่วนย่อยของ 3 ค่ะ เราไปดูวิธีต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนรู้จักจำนวนศูนย์แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราลองเลื่อนตัวนับลงไป0ตัวก่อน การเลื่อนลงไป0ตัวก็คือไม่เลื่อนลงไปเลยนะคะ ก็จะเหลือตัวนับ3ตัวเลื่อนไปอีกฝั่งแบบนี้ค่ะ จะได้ว่า3มีความสัมพันธ์กับจำนวน0และ3เราเรียก3ว่าส่วนรวม และเรียก0กับ3ตัวนี้ว่าส่วนย่อยของ3ค่ะ สรุปว่าจำนวน3มีความสัมพันธ์กับจำนวนต่างๆดังนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่ามีแบบใดบ้างที่ได้จำนวนส่วนย่อยเหมือนกันเลย ใช่แล้วค่ะ ส่วนย่อย1กับ2และส่วนย่อย2กับ1แค่เขียนสลับที่กัน ถือว่าเป็นแบบเดียวกัน นักเรียนสามารถเลือกเขียนแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วยังมีส่วนย่อยแบบไหนอีกบ้างคะ ที่เหมือนกันเลย ใช่แล้วค่ะ ส่วนย่อย0กับ3และส่วนย่อย3กับ0ถือว่าเป็นแบบเดียวกันค่ะ สรุปว่าจำนวน3มีความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมดังนี้ค่ะ แบบที่1 1กับ2หรือ2กับ1แบบที่2 0กับ3หรือ3กับ0ค่ะ เรามาดูจำนวนอื่นๆกันบ้างดีกว่า นักเรียนทราบไหมคะว่าจำนวน5มีความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมกับจำนวนใดบ้าง นักเรียนลองหยิบตัวนับขึ้นมา5ตัว วางไว้ตรงส่วนรวมของใบกิจกรรมแบบนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าจะแยกตัวนับ5ตัวนี้เป็น2กองได้อย่างไรบ้างคะ แบบแรกเราลองแยกด้วยการเลื่อนตัวนับลงไป1ตัวก่อนแบบนี้นะคะ จะเหลือตัวนับอีก4ตัว เลื่อนไปอีกฝั่งแบบนี้ค่ะ จะได้ว่าจำนวน5มีความสัมพันธ์กับ1และ4หรือ1กับ4เป็น5นั่นเองค่ะ เราเรียก5ว่าส่วนรวม และเรียก1กับ4ว่าส่วนย่อยของ5นั่นเองค่ะ แล้วจะเลื่อนแบบไหนได้อีกนะ ต่อไปเราลองเลื่อนตัวนับลงไป2ตัวก่อนแบบนี้นะคะ จะเหลือตัวนับอีก3ตัว เลื่อนไปอีกฝั่งแบบนี้ค่ะ จะได้ว่า5มีความสัมพันธ์กับ2และ3หรือ2กับ3เป็น5นั่นเองค่ะ เราเรียก5ว่าส่วนรวม และเรียก2กับ3ว่าส่วนย่อยของ5ค่ะ เอ มีวิธีไหนอีกนะ ต่อไปเราลองแยกด้วยการเลื่อนลงไป3ตัวก่อนแบบนี้นะคะ จะเหลือตัวนับอีก2ตัว เลื่อนไปไว้อีกส่วนแบบนี้ค่ะ จะได้ว่า 5 มีความสัมพันธ์กับ 3 และ 2 หรือ 3 กับ 2 เป็น 5 นั่นเองค่ะ เราเรียก 5 ว่าส่วนรวม และเรียก 3 กับ 2 ว่าส่วนย่อยของ 5 ค่ะ ไหนใครมีวิธีแยกตัวนับที่แตกต่างไปจากนี้อีกคะ ต่อไปเราลองแยกด้วยการเลื่อนตัวนับออกไป 4 ตัวก่อนแบบนี้นะคะ จะเหลือตัวนับอีก1ตัว เลื่อนไปไว้อีกส่วนแบบนี้ค่ะ จะได้ว่า 5 มีความสัมพันธ์กับ 4 และ 1 หรือ 4 กับ 1 เป็น 5 นั่นเองค่ะ เราเรียก 5 ว่าส่วนรวม และเรียก 4 กับ 1 ว่าส่วนย่อยของ 5 ค่ะ เอ๊ะ ยังมีวิธีไหนอีกนะ ต่อไปเราลองแยกด้วยการเลื่อนตัวนับลงไป 5 ตัวก่อนแบบนี้นะคะ ทีนี้ไม่เหลือตัวนับเลย อีกส่วนก็เป็น 0 นะคะ จะได้ว่า 5 มีความสัมพันธ์กับ 5 และ 0 หรือ 5 กับ 0 เป็น 5 นั่นเองค่ะ เราเรียก 5 ว่าส่วนรวม และเรียก 5 กับ 0 ตรงนี้นะคะ ว่าส่วนย่อยของ 5 นั่นเองค่ะ สรุปว่าจำนวน 5 มีความสัมพันธ์กับจำนวนอื่นๆ ดังนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่า มีแบบใดบ้างที่มีจำนวนในส่วนย่อยเหมือนกันเลย ใช่แล้วค่ะ ส่วนย่อย 0 กับ 5 และส่วนย่อย 5 กับ 0 แค่เขียนสลับที่กัน ถือว่าเป็นแบบเดียวกัน สามารถเลือกเขียนแบบใดแบบหนึ่งได้ค่ะ แล้วยังมีส่วนย่อยแบบไหนอีกคะ ที่เหมือนกันเลย ใช่แล้วค่ะ ส่วนย่อย 1 กับ 4 และส่วนย่อย 4 กับ 1 นั่นเองค่ะ มีส่วนย่อยที่เหมือนกันอีกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนย่อย 2 กับ 3 และส่วนย่อย 3 กับ 2 นั่นเองค่ะ สรุปได้ว่าจำนวน 5 มีความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมกับจำนวนอื่นๆ 3 แบบดังนี้ค่ะ แบบที่ 1 0 กับ 5 หรือ 5 กับ 0 แบบที่ 2 1 กับ 4 หรือ 4 กับ 1 แบบที่ 3 2 กับ 3 หรือ 3 กับ 2 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาช่วยกันดูจำนวนอื่นกันบ้างดีกว่า นักเรียนคิดว่าจำนวน 4 จะมีความสัมพันธ์ในลักษณะส่วนย่อยส่วนรวมกับจำนวนใดบ้างคะ นักเรียนหยิบตัวนับขึ้นมา 4 ตัว มาวางไว้ตรงส่วนรวมในใบกิจกรรมของนักเรียนแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูสิคะว่าจะแยกตัวนับ 4 ตัวนี้ออกเป็น 2 กองได้อย่างไรบ้าง ค่ะ เรามาเริ่มด้วยการเลื่อนตัวนับลงไป 0 ตัวนะคะทำให้อีกฝั่งมีตัวนับ 4 ตัวแบบนี้ค่ะ จะได้ว่า 0 กับ 4 เป็น 4 นั่นเองค่ะ วิธีต่อไปค่ะ เราลองเลื่อนตัวนับลงไป 1 ตัวก่อนนะคะทำให้อีกส่วนมีตัวนับ 3 ตัวค่ะ จะได้ว่า 1 กับ 3 เป็น 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเลื่อนตัวนับลงไป 2 ตัวค่ะ เหลือตัวนับอีก 2 ตัวนะคะ เลื่อนไปไว้อีกฝั่งค่ะ จะได้ว่า 2 กับ 2 เป็น 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปล่ะคะทำอย่างไรดี ใช่แล้วค่ะ เราจะเลื่อนตัวนับลงไป 3 ตัวก่อนนะคะ ทีนี้ก็เลื่อนตัวนับ 1 ตัวไว้อีกส่วนค่ะ จะได้ว่า 3 กับ 1 เป็น 4 นั่นเองค่ะ ทำอย่างไรได้อีกคะ ใช่แล้วค่ะ รอบนี้เราจะเลื่อนตัวนับลงไป 4 ตัวก่อนค่ะ ไม่เหลือตัวนับเลย แสดงว่าอีกส่วนเป็น 0 นั่นเองค่ะ จะได้ว่า 4 กับ 0 เป็น 4 นั่นเองค่ะ สรุปว่าจำนวน 4 มีความสัมพันธ์กับจำนวนอื่นๆ ดังนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่า มีจำนวนในส่วนย่อยแบบใดบ้างที่เหมือนกัน ใช่แล้วค่ะ ส่วนย่อย 0 กับ 4 และส่วนย่อย 4 กับ 0 ค่ะ มีส่วนย่อยใดอีกบ้างคะ ที่เหมือนกันเลย เก่งมากเลยค่ะ ส่วนย่อย 1 กับ 3 และส่วนย่อย 3 กับ 1 ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน สรุปได้ว่าจำนวน 4 มีความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมกับจำนวนอื่นๆ ทั้งหมด 3 แบบนะคะ แบบที่ 1 0 กับ 4 หรือ 4 กับ 0 แบบที่ 2 1 กับ 3 หรือ 3 กับ 1 และแบบที่ 3 2 กับ 2 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูจำนวน 2 กันบ้างดีกว่า จำนวน 2 จะมีความสัมพันธ์ในลักษณะส่วนย่อยส่วนรวมกับจำนวนใดบ้างนะ นักเรียนหยิบตัวนับขึ้นมา 2 ตัว วางไว้ตรงส่วนรวมในใบกิจกรรมของนักเรียนแบบนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า จะแยกตัวนับ 2 ตัวนี้เป็น 2 กองได้กี่แบบคะ ลองคิดดูค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มด้วยการเลื่อนตัวนับลงไป 0 ตัวก่อนนะคะ อีกส่วนก็จะมีตัวนับ 2 ตัวค่ะ จะได้ว่า 0 กับ 2 เป็น 2 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปล่ะ ต่อไปเราลองเลื่อนตัวนับลงไป 1 ตัวก่อนนะคะ อีกส่วนก็จะมีตัวนับ 1 ตัวค่ะ จะได้ว่า 1 กับ 1 เป็น 2 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปล่ะคะ เราลองเลื่อนตัวนับลงไป 2 ตัวก่อนค่ะ อีกส่วนก็จะมีตัวนับ 0 ตัวนะคะ จะได้ว่า 2 กับ 0 เป็น 2 นั่นเองค่ะ สรุปว่าความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน 2 มีดังนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่า มีจำนวนในส่วนย่อยแบบใดบ้างที่เหมือนกันเลย ใช่แล้วค่ะ ส่วนย่อย 0 กับ 2 และส่วนย่อย 2 กับ 0 เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน 2 มี 2 แบบดังนี้ค่ะ แบบที่ 1 0 กับ 2 หรือ 2 กับ 0 และแบบที่ 2 1 กับ 1 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปเราไปดูจำนวน 1 กันบ้างดีกว่า นักเรียนคิดว่าจำนวน 1 จะมีความสัมพันธ์ของจำนวนในลักษณะส่วนย่อยส่วนรวมกับจำนวนใดบ้างนะ นักเรียนหยิบตัวนับขึ้นมา 1 ตัวค่ะ วางไว้ตรงส่วนรวมแบบนี้นะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า จะแยกตัวนับ 1 ตัวนี้เป็น 2 กองได้แบบไหนบ้างคะ เราลองเลื่อนตัวนับลงไป 0 ตัวก่อน ก็คือไม่เลื่อนเลยนะคะ อีกส่วนก็จะมีตัวนับ 1 ตัวค่ะ จะได้ว่า 0 กับ 1 เป็น 1 นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราลองเลื่อนตัวนับลงไป 1 ตัวก่อนนะคะ อีกส่วนจะมีตัวนับ 0 ตัวค่ะ จะได้ว่า 1 กับ 0 เป็น 1 นั่นเองค่ะ สรุปว่าจำนวน 1 มีความสัมพันธ์กับจำนวนอื่นๆ ดังนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าจำนวนในส่วนย่อยของทั้งสองแบบเป็นอย่างไรคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย 0 กับ 1 และ 1 กับ 0 ตัวเลขเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แค่สลับที่กัน ดังนั้นความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน 1 มี 1 แบบค่ะ นั่นก็คือ 0 กับ 1 หรือ 1 กับ 0 นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตวงกลม 3 วงที่แสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนี้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนทิศทางไปอย่างไร ความหมายก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ โดยส่วนรวมก็จะอยู่ตรงหัวนะคะ ส่วนย่อยก็จะอยู่ตรงแขนทั้งสองที่ยื่นออกมานั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมเหล่านี้ จะแสดงถึงความสัมพันธ์ของ3จำนวน โดยจำนวนที่เป็นส่วนรวมจะเท่ากับการนำจำนวนในส่วนย่อยมารวมกันค่ะ ถ้ามีจำนวนในส่วนใดส่วนหนึ่งหายไป เราสามารถใช้ความสัมพันธ์นี้ในการหาคำตอบได้ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีวิธีการในการหาคำตอบอย่างไร อย่างในภาพที่ 1 ส่วนรวมคือจำนวนใดคะ ใช่ค่ะ ส่วนรวมคือ 5 ค่ะ แล้วส่วนย่อยล่ะคะ ส่วนย่อยส่วน 1 เป็น 4 ค่ะ แล้วส่วนย่อยอีกส่วนเราไม่ทราบใช่ไหมคะ จะหาคำตอบได้อย่างไรนะ นักเรียนหยิบตัวนับขึ้นมา 5 ตัวค่ะ แล้วแยกตัวนับออกไป 4 ตัวค่ะ จะเหลือตัวนับ 1 ตัวเป็นส่วนย่อยอีก 1 ส่วนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนส่วนย่อยอีกส่วนนะคะ ก็คือ 1 นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้ส่วนรวมคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนรวมคือ 3 ค่ะ ส่วนย่อยส่วน 1 คือ 2 เราจะต้องหาส่วนย่อยอีกส่วนค่ะ จะหาได้อย่างไรคะ นักเรียนหยิบตัวนับขึ้นมา 3 ตัวเลยค่ะ แล้วแยกตัวนับ 2 ตัวไปไว้อีกส่วนแบบนี้นะคะ จะเหลือตัวนับ 1 ตัว เพราะฉะนั้นจำนวนส่วนย่อยอีกส่วนนะคะ ก็คือ 1 นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ข้อต่อไป ข้อนี้ไม่มีจำนวนในส่วนรวมนะคะ มีจำนวนในส่วนย่อยเป็น 2 กับ 2 ค่ะ เราจะหาจำนวนส่วนรวมได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำจำนวนในส่วนย่อยมารวมกันนั่นเองค่ะ นักเรียนหยิบตัวนับขึ้นมา 2 ตัว เป็นส่วนย่อยส่วนที่ 1 นะคะ แล้วหยิบตัวนับอีก 2 ตัว เป็นส่วนย่อยส่วนที่ 2 ค่ะ เราจะหาจำนวนในส่วนรวม นักเรียนก็นำจำนวนในส่วนย่อยมารวมกันค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ 4 นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ สรุปว่าจำนวนในส่วนรวมเป็น 4 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน จากกิจกรรมในวันนี้สรุปได้ว่า ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมเป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปของ2จำนวนขึ้นไป เช่นจำนวน 5 อาจเขียนเป็น 1 กับ 4 2 กับ 3 หรือ 0 กับ 5 ค่ะ นั่นก็คือจำนวนในส่วนรวมเมื่อแยกออกจะได้จำนวนในส่วนย่อย และจำนวนในส่วนย่อยเมื่อรวมกันจะได้จำนวนในส่วนรวมนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนเพิ่มเติมได้โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เมื่อเราฟังคลิปความรู้จบแล้วนะคะ เราก็จะ มาทำแบบฝึกหัดกันต่อ ง่วงนอนกันหรือยัง ยังเนาะเปิดแบบฝึกหัดหน้า 35 ค่ะ เมื่อกี้ข้อนี้คุณครูจำได้เลย คุณครูเขายกตัวอย่างด้วย แบบฝึกหัดหน้า 35 เขาให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม มีเลข 3 อยู่เห็นไหมคะ แล้วก็มีรูปอะไรคะ รูปเป็ด3ตัว ตัวหนึ่งสีขาวอีก2ตัวเป็นสีดำรวมกันแล้วได้กี่ตัวคะ 3 ตัวพอดีเลย เวลาเราได้ส่วนรวมแล้ว ตอนนี้เราจะมาเขียนส่วนย่อย ส่วนย่อยก็คือ 1 กับ 2 เก่งมากค่ะ ตอนนี้มีอีกาอยู่ทั้งหมด 5 ตัว อยู่ในรังกี่ตัวคะ อยู่ในรัง 2 ตัว แล้วก็กำลังบินอยู่ 3 ตัว รวมเป็น 5 ตัว เก่งมากค่ะ มีวัวอยู่ในคอก 2 ตัว แล้วก็อยู่ข้างนอกคอก 2 ตัวใช่ไหมคะ เป็นส่วนย่อย รวมกันเป็นส่วนรวมก็คือ 4 เยี่ยมมากค่ะ ดูหน้าต่อไปหน้า 36 หน้านี้คุณครูอุ้ยจะลองให้นักเรียนทำเอง ลองคิดเล่นๆสักแป๊บหนึ่ง ให้เวลาสัก 2 นาที มีแม่ไก่กี่ตัวเนาะ 5 ตัวใช่ไหมคะ มีสีอะไรคะที่มันแตกต่างกัน มีสีขาวกับสีดำ มันมีอะไรด้วยนี่ มันมีคอกไก่ด้วยนี่ มันมีสุ่มไก่ มีสุ่มไก่ด้วย แต่ว่าไม่มีไก่อยู่ในสุ่มเลย มีแต่ไก่อยู่ข้างนอก ถ้าเราจะเขียนส่วนย่อยส่วนรวมเราจะเขียนได้ยังไงคะ ส่วนรวมทั้งหมดเลยก็คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ คือ 5 ตอนนี้เราจะมาหาส่วนย่อย ส่วนย่อยของ 5 ตัวที่ 1 ก็คือ 5 กับ 0 ใช่ไหมคะ ตัวที่ 2 ก็คือ 4 กับ 1 ตัวที่ 3 5 กับ 2 แล้วก็เป็น โอ้โทษนะคะ 3 กับ 2 แล้วก็เป็น 2 กับ 3ตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรได้อีก เป็นได้หลายอย่างเลยนะลูก หรือจะเป็น 1 กับ 4 ก็ได้ ตอบแตกต่างจากคุณครูก็ไม่เป็นไร ถ้ามันรวมกันแล้วได้เท่ากับ 5 แสดงว่าหนูทำถูกต้องนะคะ ต่อไปหน้า 37 ค่ะ หน้า 37 ง่ายๆ เมื่อกี้ฟังไปเยอะแล้ว ไหน ส่วนรวมคือ 5 ส่วนย่อยก็คือ 1 กับ 4 ส่วนรวมคือ 2 ส่วนย่อยคือ 1 กับ 1 ส่วนรวมคือ 1 ส่วนย่อยก็คือ 0 กับ 1 ส่วนรวมคือ 3 ส่วนย่อยก็คือ 2 กับ 1 อาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะลูกนะ อันนี้คุณครูอุ้ยยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะคะ หน้านี้ให้เด็กๆฝึกลองทำเองนะลูกนะ ต่อไปที่คุณครูจะอธิบายก็คือหน้า 38 เด็กๆเปิดมาหน้า 38 เขาบอกว่า อยู่ในตู้ปลา มีปลาทั้งหมดกี่ตัวคะ 8 ตัว ใช่ไหมมีปลา 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว ให้นักเรียนจับปลา 8 ตัวจากตู้ใหญ่เนี่ยมาใส่ตู้เล็ก 2 ตัว แสดงว่าจับมาใส่ตู้เล็ก 2 ตัวนี้ให้มันรวมกันได้เท่ากับ 8 นะคะ แล้วก็ระบายสีด้วย คุณครูอุ้ยจะให้ดูตัวอย่างสักนิดนึง ส่วนรวมของข้อนี้คืออะไรคะ ส่วนรวมของข้อนี้คือ 8 นะคะ ข้อที่1อาจจะเป็น 0 กับ 8 ก็ได้ หรือจะเป็น 1 กับ 7 ก็ได้นะคะ หรือ 2 กับ 6 3 กับ 5 ก็ได้ หรือ 4 กับ 4 อาจจะเป็นนักเรียนจะจับมาใส่อ่างเท่าไหร่ก็ได้ขอให้รวมกันได้เท่ากับ 8 นะคะ แล้วก็ระบายสีปลาให้คุณครูด้วยนะ หน้า 39 ก็ง่ายมากเลย หน้า 39 นักเรียนดูรูปภาพนะคะ อันนี้มีกระต่ายทั้งหมด 6 ตัว เห็นไหมคะ นี่ส่วนรวมคือ 6 นี่ส่วนรวม ส่วนย่อย เขากำหนดให้แล้ว 3พอนักเรียนดูภาพนักเรียนก็จะรู้ว่ามีกระต่ายอยู่ในโพรง3 ตัวแล้วอยู่ข้างนอกโพรงกี่ตัวคะ 3 ตัวเหมือนกัน ลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูกคะ 1 2 3 4 5 6 7ส่วนรวมทั้งหมดมีอยู่ 7 ลูก เป็นลูกโป่งสีฟ้า เป็นลูกโป่งสีแดงก่อน 5 ลูกนะคะ แล้วก็เป็นลูกโป่งสีฟ้า 2 ลูกรวมกันได้เท่ากับ 7 ลูกนะคะ มีตุ๊กตาอยู่ทั้งหมด 9 ตัว เป็นตุ๊กตา หมี 6 ตัว แล้วก็เป็นตุ๊กตาลิง 3 ตัวนะคะ ง่ายไหม ง่ายนะลูกนะ มันเป็นพื้นฐานของการบวกนะคะ อันนี้ วันนี้คุณครูอุ้ยจะสรุปให้ฟังว่าความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ เป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปของจำนวน 2 จำนวนนะคะ เข้าใจไหมเอ่ยถ้าไม่เข้าใจเหมือนเดิมเป็นยังไงคะ เปิดย้อนกลับไปดูคลิป ที่เราชมผ่านมาแล้วนะคะ การบ้านวันนี้ให้เด็กๆไปฝึกทำนะคะ ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมหน้า 40 นะคะ โอเค ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนค่อยไลน์มาถามคุณครูอุ้ยก็ได้นะคะวันนี้สวัสดีพอแค่นี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ